บทที่ 3พี่ปูนขา เจมิน่าเขย่าแขนสามี แล้วชี้ให้มองไปที่ชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังเดินอยู่ชั้นล่าง ฝ่ายหญิงที่สวมแว่นตาดำนั้นเป็นคนจูงมือก็จริง แต่หน้าตาดูไม่ค่อยระรื่น ส่วนฝ่ายชายที่ถูกจูงมือนี่สิ หน้าตากระลิ้มกระเหลี่ยมาก พี่ปูนเห็นไหมคะ พี่ใหญ่กับคุณแนน เห็นค่ะ ภาสกรโอบไหล่ภรรยา เดินหาที่พรางตัว มองพี่เมียกับหญิงสาวในอุปการะของตน อย่างพินิจพิเคราะห์ พวกเขาคบกันเหรอ เพราะเหตุนี้หรือเปล่า ภพธรถึงอยากให้สุริสาช่วยดูแลช่วงที่เขามาทำธุระที่นี่ ไม่น่าจะใช่นะคะ ถ้าใช่จูนต้องรู้สิคะ พี่ใหญ่คงไม่ปิดบังจูนหรอก งั้นเราก็ทำเฉยๆไปก่อน อย่าเพิ่งพูดอะไรให้เขารู้ว่าเราเห็นพวกเขา เขากับภรรยาเดินทางมาที่นี่ ก็เพราะได้รับรายงาน เรื่องที่สุริสาทะเลาะกับแขก เพราะเรื่องของเขากับภรรยาเป็นต้นเหตุ พอเล่าให้ภรรยาฟัง เธอก็รีบชวนเขามาเยี่ยม และพวกเขาก็มาได้ถูกจังหวะจริงๆ ห้องคุณภพธรเปลี่ยนเป็นห้องนี้แทนนะครับคุณแนน เพราะนายใหญ่กับคุณผู้หญิงมาครับ พนักงานยกกระเป๋าส่งคีย์การ์ดให้หญิงสาว คุณท่านกับคุณผู้หญิงมาเหรอ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ สุริสาทั้งตกใจและแปลกใจ เมื่อได้ยินคำรายงาน เพราะไม่มีใครแจ้งให้รู้ล่วงหน้า มาถึงเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงนี้เองครับ แล้วตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านยังไม่ได้ขึ้นห้องนะครับ น่าจะอยู่ในบ่อน หรือโดนสำรวจโรงแรมก่อนนะครับ จ้ะ ขอบใจมากนะ กล่าวกับพนักงาน แล้วหันไปส่งคีย์การ์ดให้ชายหนุ่มข้างกาย พี่โชติมีเพื่อนรับประทานอาหารด้วยแล้วนะคะ เขารับคีย์การ์ดจากเธอ น้องสาวเขาจะมา ไม่เห็นบอกให้รู้ หรือเธอมาเพราะเรื่องความซ่าของหญิงสาวตรงหน้า นั่งกับสองคนนั้นก็มีแต่ช้ำใจเปล่าๆ ทำไมต้องช้ำใจล่ะคะ เรามันคนไร้คู่ นั่งดูเขาหวานใส่กัน เราจะไม่ช้ำใจได้ยังไง อ๋อ แนนไม่เห็นเป็นเลยค่ะ เห็นท่านจูจีกัน แนนมีความสุข แอบยิ้มจนปวดแก้มไปหมด ผิดกับพี่เลยนะ ตื่นเช้ามาเนี่ยปวดกรามมาก เพราะนอนกัดฟันทั้งคืน อิจฉาน่ะ หญิงสาวเผลอหัวเราะเสียงดังออกมา แล้วรีบเอามือปิดปาก เมื่อถูกคนอื่นหันมามอง ภพธรคลี่ยิ้มกว้าง เมื่อเห็นรอยยิ้มสดใสของเธอ ถ้าเป็นไปได้ เขาอยากเป็นคนที่ทำให้เธอมีความสุขแบบนี้ไปทุกๆวัน จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ เหมือนที่ผู้ชายคนที่แล้วแล้วมาแน่ เขามั่นใจแล้วว่า อยากปลูกต้นรักกับเธอ แต่เธอนี่สิ คงถอนทิ้งตั้งแต่ยังเป็นต้นกล้า แต่ไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ตื้อก็ไม่ได้ น้ำหยดลงหินทุกวัน หินยังกร่อน ให้มันรู้ไปสิ ว่าความจริงใจจะละลายหัวใจสาวทึ่มไม่ได้ แนน คะ คนที่ยังยิ้มกว้างขวางขานรับ ถ้าพี่มีรอยบากตรงหน้าสักครึ่งหน้า แนนจะคิดยังไง คิดอะไรคะ คิ้วเรียวขมวดมุ่น มองเขาอย่างพิจารณา ก็คงจะหล่อแบบโหดๆมั้งคะ นั่น เธอเข้าใจไปนั่น ผู้หญิงอะไร ทึ่มทื่อจริงๆ พี่หมายถึงพี่จะจีบแนนได้ไหมต่างหากล่ะ เพราะพี่ไม่หล่อ มหาเทพ เหมือนเดิมแล้วนี่ หญิงสาวกลัวหัวเราะ ยกนิ้วชี้ส่ายไปมา ไม่เอา ไม่พูด พี่โฉดขึ้นไปพักผ่อนดีกว่าค่ะ เดินทางมาเหนื่อยๆ อย่าบ่ายเบี่ยงได้ไหม ตอบมาก่อนสิ แนนขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ หญิงสาวหยิบโทรศัพท์ที่ส่งเสียงร้องอยู่ในกระเป๋าสะพายออกมา ว่าไงกีด มาถึงแล้ว จ้ะ พี่จะขึ้นไปเดี๋ยวนี้แหละ เธอกดตัดสาย แล้วกดข้อมูลในไลน์ ไม่ได้มองหน้าเขา แนนมีงานด่วนเข้ามา เอาไว้เราค่อยคุยกันนะคะ แล้วยื่น QR code ให้เขาสแกนไลน์ สแกนไลน์แนน แล้วทักมาค่ะ เสร็จธุระแล้ว แนนจะโทรมานัด เรื่องเวลาพรุ่งนี้อีกที แนนไปก่อนนะ บาย ภพธรจำใจต้องปล่อยเธอไป ทั้งที่ยังค้างคาใจ แต่วันพระไม่ได้มีแค่หนเดียว ยังเหลือเวลาอีก3 วัน เขาจะต้องได้เธอเป็นแฟนกลับไปให้ได้ จะไม่ยอมกลับไปอย่างคนโสดเด็ดขาด ภายในห้องพัก น้องจูน ขา เจมิน่าขานรับสามี แต่ความสนใจยังจดจ่ออยู่ที่เกมจับคู่บนหน้าจอ iPad ของเขา ที่เธอเพิ่งโหลดมาเล่นแก้เซ็ง ระหว่างรอเขาทำงาน เดี๋ยวนี้เห็นเกมดีกว่าพี่แล้วเหรอคะ มันกำลังติดพันนี่คะ พี่ปูน รอจูนแป๊บเดียวนะคะ จบเกมนี้แล้ว จูนจะไปอ้อน ภาสกรกลั้วหัวเราะ ลุกจากโต๊ะทำงานไปนั่งใกล้ๆภรรยาสุดที่รัก มองเกมที่เธอเล่น แล้วจิ้มไปที่ภาพบนหน้าจอ นี่กับนี่ไง เขาเริ่มเล่นเป็นเพื่อนเธอจนจบเกม เฮ้ย ขนาดสองคนยังแพ้เลย หญิงสาวบ่นเซ็งๆ แล้วกดออกจากเกม หันมาสนใจสามีที่นั่งอยู่ข้างๆ ว่าไงคะ คุณสามีที่รัก เย็นนี้ ชวนคุณใหญ่กับแนนมากินข้าวกับเราดีไหม ดีค่ะ แล้วพี่ปูนน่ะ ก็ช่วยสังเกตพี่ใหญ่ให้จูนด้วยนะคะ เธอยกหน้าที่ให้สามี เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างดูคนเก่งเลยทีเดียว ได้ครับผม แต่ตอนนี้พี่จะเรียกแนนเข้ามาคุยก่อน หนูโอเคไหม โอเคค่ะ แต่พี่ปูน่ะห้ามดุคุณแนนนะคะ ไม่ดุหรอก แค่จะเรียกมาดูว่าเธอเจ็บมากน้อยแค่ไหนเท่านั้น พี่โทรไปเรียกเธอก่อนนะ แล้วหยิบโทรศัพท์ต่อสายถึงสุริสา พี่ปูนคะ พี่ปูนต้องปรามคุณแนนด้วยนะคะ ว่าครั้งหน้าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก จูนไม่อยากให้คุณแนนเจ็บตัวเพราะเราค่ะ คุณแนนยิ่งตัวเล็กๆอยู่ด้วย จะไปมีแรงสู้กับใครเขาได้ เธอบอกกับสามีหลังจากที่เขาวางสายจากสุริสาไปแล้ว พี่ก็ตั้งใจจะพูดเรื่องนี้กับเธออยู่เหมือนกัน เขารู้ว่าสุริสารักและเคารพเขากับภรรยามากเพียงใด และเขาเองก็รักและเอ็นดูหล่อนเหมือนญาติสนิทคนหนึ่ง จึงไม่อยากให้หล่อนต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ สู้ใช้วิธีอื่นที่จัดการโดยไม่ให้ศัตรูรู้ตัวจะดีกว่า ห้องอาหาร พี่ใหญ่อยากสั่งอะไรเพิ่มไหมคะ เจมีน่าถามพี่ชาย หลังจากสั่งอาหารไปประมาณ10รายการ ไม่ จูนสั่งอาหารเยอะมาก เราจะกินกัน3คนหมดเหรอ ภพธรอยากจะถามน้องสาวไปตรงๆ ว่าได้ชวนสุริสามาด้วยไหม แต่ก็กลัวจะถูกสงสัย จึงแกล้งพูดจาอ้อมๆไปเล็กน้อย จริงๆก็ชวนคุณแนนไว้เหมือนกันค่ะ แต่เธอติดลูกค้าอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะมาร่วมโต๊ะด้วยได้ไหม ภพธรพยักหน้ารับช้าๆ พูดถึงคุณแนนแล้ว พี่ขอตำหนิเราหน่อยเถอะ จูนก็เห็นว่าหน้าเธอช้ำอยู่แบบนั้น ทำไมไม่สั่งให้เธอพักงานสัก 2-3 วัน ให้หน้าหายดีแล้วค่อยกลับมาทำงานต่อ จูนบอกคุณแนนแล้วนะ ว่าให้หยุดจนกว่าหน้าจะหายดี แต่เธอก็ยืนยันว่าไม่เป็นไร ถามพี่ปูนดูก็ได้ค่ะ เจมิน่าร้อนใจ รีบแก้ไขความเข้าใจผิดของพี่ชาย เห็นแนนเขานิ่มๆแบบนั้น ใช่ว่าจะหัวอ่อนนะคุณใหญ่ ดื้อเงียบเลยแหละ ภาสกรพูดกับพี่เมีย ผมถึงบอกว่าให้สั่งพักงานไงครับคุณปูน เขารู้ดีว่าเธอดื้อดึงก็วันนี้แหละ ดังนั้นพูดดีๆคงไม่ได้ผล ต้องสั่งเด็ดขาด ถึงจะไม่กล้าหือ พูดดีๆไม่ฟัง ก็ต้องขู่กันบ้าง จะได้หลาบจำ เอางั้นเลยเหรอครับคุณใหญ่ ผมคิดว่าควรทำแบบนั้นนะครับ รอยช้ำไม่ใช่น้อยๆ แล้วต้องทำงานไปพบปะกับลูกค้าด้วย ไม่ใช่หรอครับ ผมว่ามันไม่เหมาะนะ น้องจูนว่าไง เห็นด้วยกับพี่ใหญ่ไหม ภาสกรหันไปขอความเห็นจากภรรยา ในใจนึกขำพี่เมียที่ทำเป็นวางฟอร์ม เอาเรื่องงานมาอ้าง ทั้งที่ใจจริงคงจะเป็นห่วงเธอมากกว่า ก็ดีนะคะ พี่ปูนสั่งพักงานเธอไปเลย ถือว่าขู่ไปในตัวด้วย คราวหน้าจะได้ไม่กล้าทำอีก จูนเห็นรอยช้ำของคุณแนนแล้ว ยังขยาดแทนเลยค่ะ นั่นขนาดมีคนเข้าไปเห็นแล้วก็ห้ามไว้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีคนเห็น จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ อาจจะหยอดน้ำข้าวต้มอยู่ในโรงพยาบาลไง ภพธรเสริมคำพูดของน้องสาว สั่งพักงานเถอะครับ เราทำเพราะหวังดี แต่ก็หวังผลทางอ้อมด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว โอเค เดี๋ยวผมจะคุยกับเธออีกทีก็แล้วกัน คุณแนนมาแล้ว เราหยุดพูดเรื่องนี้กันนะคะ เจมิน่าบอกกับทุกคน แล้วกวักมือส่งสัญญาณให้หญิงสาว สุริสาส่งยิ้มให้คุณผู้หญิงของเธอแต่ไกล ขอโทษด้วยนะคะที่มาช้า มัวแต่ติดลมอยู่กับคุณเฉิน คุณเฉินพ่อของคุณฟงเหรอคะ ใช่ค่ะ ท่านแวะมาชวนไปทานข้าวด้วย พ่อบอกปัดไปว่ามีนัดกับคุณท่านแล้ว ยังจะขอตามมาร่วมโต๊ะด้วยอีก กว่าจะหาข้ออ้าง แยกมาได้นี่เหนื่อยเลยค่ะ ท่านบ่นใหญ่เลยค่ะ ที่ขอเลื่อนนัดเป็นมื้ออื่น แสดงว่าที่ช้านี่เพราะเรื่องส่วนตัว ทุกคนบนโต๊ะหันไปมองคนพูดที่ไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเขาเพียงเลิกคิ้วเล็กน้อย เป็นคำถาม ใบหน้าไม่แสดงอารมณ์กลับมา ไม่ส่วนตัวนะคะ ท่านเป็นคู่ค้าคนสำคัญของคุณท่าน แนนก็ต้องให้การดูแลท่านอย่างดีที่สุด สุริสาตอบอย่างตรงไปตรงมา เพิ่งรู้นะ ว่าทำงานอยู่ฝ่ายต้อนรับ ไม่ใช่ค่ะ แนนอยู่ฝ่ายส่งเสริมการตลาด อ๋อ ภพธรลากเสียงยาว พร้อมพยักหน้าขึ้นลงอย่างเข้าใจ นึกเคืองอีกฝ่ายที่ทึ่มจนทื่อ เอ๊ะ หรือว่าเธอแกล้ง ภาสกรสังเกตดูท่าทีของทั้งสองคนอยู่เงียบๆ ด้วยความที่ทำงานคลุกคลีอยู่กับคนหมู่มากมานาน ผ่านผู้หญิงมาก็น่าจะเป็นร้อย และยิ่งเป็นผู้ชายด้วยกันยิ่งดูง่าย โดยเฉพาะผู้ชายที่กำลังสนใจผู้หญิงสักคน เหมือนอย่างที่ภพธรกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ เพราะมันคล้ายๆกับตอนที่เห็นเมียรักควงคู่กับเขาตอนที่ยังไม่รู้ความจริงว่าเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ คุณเฉินเป็นคนเจ้าชู้ เราก็ระวังระวังไว้บ้าง อย่าเผลอไปหลงคารมเขาเข้าล่ะ มาดามเฉินโหดนะจะบอกให้ ภาสกรเตือนสุริสาเสียงเรียบ เจตนาให้ภพธรรับรู้และรอบดูท่าทีไปด้วย พี่ปูนคิดว่าคุณเฉินจะเคลมคุณแนนหรอคะ เจมีน่าถามเสียงเครียด สีหน้าเป็นกังวลขึ้นมาทันที พี่ไม่รู้ แต่จากนิสัยของเขา แล้วก็จากที่แนนเล่ามา มันทำให้พี่เป็นห่วง แล้วคนของเราก็ยิ่งซื่อๆอยู่ด้วย พี่กลัวจะไม่ทันคุณเฉินเขา ถึงแนนจะซื่อบื้อไปบ้าง แต่แนนก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอกนะคะ คุณท่าน แนนทราบค่ะ ว่าคุณเฉินเจ้าชู้ แนนไม่หลงคารมท่านแน่ค่ะ สุริสายืนยันหนักแน่น สีหน้าจริงจัง ไม่หลงคารม แต่อาจจะเผลอใจอ่อน เพราะถูกตามตื้อก็ได้นะ ภพธรติง สีหน้าเปื้อนยิ้มนิดๆ แต่แววตากลับไม่ยิ้มด้วย แหม ถ้าหล่อๆหนุ่มๆ แบบพี่โฉดอะแนนอาจจะเผลอใจนะคะ แต่รุ่นพ่ออย่างคุณเฉิน แนนไม่หลวมตัวหรอกค่ะ สุริสาตอบกลับอย่างเริงร่า ไม่ได้รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกเหน็บ ภพธรเคืองหญิงสาวมากที่พูดจาแบบนั้นออกมา เธอก็ดีแต่พูด เขาให้ท่าไปตั้งหลายท่า เธอยังไม่สนสักนิด สุริสามองเขาหน้ามุย ไม่เข้าใจว่าไอ้เสียงเห่อที่ออกมาจากลำคอของเขานั้นสื่อถึงอะไร แต่เห็นเขาหันไปสนใจอาหารที่ทยอยออกมาเสิร์ฟ จึงเลิกสนใจ เจมิน่าเลิกสนใจพี่ชายและสุริสาชั่วขณะ เมื่ออาหารถูกนำมาเสิร์ฟจนครบ แล้วตักปลาทอดราดน้ำยำทรงเครื่องให้สามี ของโปรดพี่ปูนค่ะ ขอบคุณค่ะ ภาสกรส่งยิ้มหวานให้ภรรยา และตักอาหารที่เธอเตรียมให้ใส่ปาก อร่อยไหมคะ สู้ที่ผับไม่ได้ แต่ก็ไม่เลว หนูก็กินบ้างสิ เอาผัดผักไหม เอาค่ะ จูนอยากลองปูจ๋าด้วยค่ะ พี่ปูนขา เดี๋ยวพี่ตักแบ่งให้นะ ภาสกรตักปูจ๋าใส่จานตัวเอง แล้วตักแบ่งเป็นพอดีคำใส่จานของภรรยา และตักน้ำจิ้มบ๊วยราดให้อีกหน่อย สุริสาแอบมองการเอาใจใส่ต่อกันของคู่สามีภรรยา แล้วเอื้อมศอกไปสะกิดคนข้างๆ เห็นเขาหันมามองจึงยื่นหน้าไปใกล้ๆ น่ารักดีนะคะ กระซิบเบาๆพร้อมรอยยิ้ม ภพธรมองภาพที่เห็นจนชินชาไปแล้ว อยากจะบอกกับเธอว่าเขาก็เอาใจใส่เก่ง ไม่ต่างจากคุณท่านของเธอเลยสักนิด แม้เธอจะไม่สวยและขี้อ้อนเท่าน้องสาวของเขาก็ตาม ไม่หิวเหรอ มองเขาแล้วอิ่มใช่ไหม เลิกคิ้วใส่เธอ ไม่อิ่มค่ะ ตอนนี้หิวมาก สามารถกินช้างได้ทั้งตัว งั้นก็กินสิ จะมัวแต่ดูเขาอยู่ทำไม ก็มันน่ารักนี่นา ค้อนใส่เขาแล้วสะบัดหน้า ไปมองอาหารที่อยากกิน กำลังจะเอื้อมมือไปตัก ก็ถูกเขาชิงตัดหน้าเสียก่อน ภพธรกระตุกยิ้มเล็กน้อย เมื่อเห็นเธอมองเวียงเวียง แล้วตักอาหารนำไปใส่ในจานให้เธอ เห็นแขนสั้นก็เลยช่วยตักให้ กระซิบบอก แล้วหันไปตักผัดผักให้เธออีกช้อนพูนๆ ปลานึ่งซีอิ๊วอีกหน่อย จะได้ไม่ต้องเอื้อมให้เมื่อย อยากกินอะไรอีกก็บอกได้นะ ขอบคุณค่ะ สุริสาแค่นเสียงเคืองขุ่นใจที่โดนหาว่าแขนสั้น แล้วตักผัดผักในจานไปใส่จานของเขา แนนไม่ชอบผัก เชิญคุณพี่โฉดรับผิดชอบไปเลยค่ะ มีหน้าล่ะ ถึงแค่แกรนอยู่แค่นี้ เหน็บแนมพร้อมรอยยิ้มยียวน ก่อนจะตักผัดผักใส่ปาก สุริสาไร้คำตอบโต้ ได้แต่ทำหน้างอ มองเขาอย่างขัดเคือง ไม่รู้ตัวสักนิดว่ากำลังถูกจับตามองจากคู่สามีภรรยา หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว เจมิน่าก็กลับขึ้นห้องไปพร้อมกับภพธรก่อน ส่วนสามีกับสุริสากลับไปที่ห้องทำงาน เพื่อคุยเรื่องที่จะสั่งให้เธอพักงานเป็นการส่วนตัว เรื่องบริจาคให้โครงการซื้อเครื่องมือแพทย์ทั่วประเทศ ที่บริษัทพี่ใหญ่ร่วมบริจาคด้วยไหมคะ บริจาคสิ โครงการดีๆแบบนี้จะพลาดได้ยังไง แล้วน้องจูนล่ะ ต้องทำสิคะ คุณพ่ออนุมัติยอดมาแล้ว ส่วนพี่ปูนเขาบริจาคแบบไม่ออกนามไปแล้วเหมือนกัน เธอชูมือบอกยอดพี่ชายเสียงเบา เพราะมีพนักงานเดินสวนมาพอดี โอ้โห สุดยอดมากๆ ดีใจแทนโรงพยาบาลจริงๆ พี่ปูนเขามีจิตสาธารณะแบบนี้เสมอแหละค่ะ เขาบริจาคให้มูลนิธิต่างๆ หมุนเวียนกันไป รวมแล้วเดือนละเป็นล้านทุกเดือนเลยนะคะ ดีแล้ว ทำธุรกิจแบบนี้ควรทำบุญเยอะๆ ค่ะ พี่ใหญ่ขา จ๋า ภพธรขานรับเสียงอ่อน ละสายตาจากหน้าจอโทรศัพท์ในมือไปมองน้องสาว ถ้าสั่งพักงานคุณแนน แล้วพรุ่งนี้พี่ใหญ่จะไปทำธุระยังไงคะ พี่กำลังคุยไลน์กับเขา จะขอเปลี่ยนที่นัดมาเป็นที่นี่แทน เขาพูดพร้อมกับขยับโทรศัพท์ในมือ กำลังรอคำตอบจากเขาอยู่ ดีค่ะ แต่ถ้าเขาไม่โอเคก็บอกนะคะ จูนจะให้พี่ปูนหาพนักงานคนไทยที่อัธยาศัยดีพาไปแทน ขอบใจมาก ได้คำตอบแล้วพี่จะบอกเราอีกที แล้วเราจะกลับเมื่อไหร่ล่ะ หรือว่าจะรอกลับพร้อมกัน จูนจะกลับพรุ่งนี้แล้วค่ะ ขึ้นเครื่องประมาณเที่ยงเที่ยง เพราะเช้าอีกวันก็ต้องบินไปฮ่องกงอีก ต้องไปงานแต่งเมียคนที่108ของหุ้นส่วนพี่ปูนเขา ประโยคสุดท้าย เธอพูดเบาๆ แทบเป็นกระซิบ ภพธรยิ้มกว้าง เมื่อรับรู้ถึงความไม่พอใจ ได้จากน้ำเสียงของน้องสาว ไม่ชอบ แล้วไปทำไมล่ะ หญิงสาวรีบซบไหล่พี่ชาย แล้วโอบเอวเขา น้องไม่ได้อยากไปเลยนะคะพี่ใหญ่ แต่ขัดพี่ปูนเขาไม่ได้นี่คะ ขัดไม่ได้ หรือว่าไม่อยากขัดกันแน่ เป็นไปไม่ได้หรอก ที่เธอจะไม่พูด ถ้าไม่อยากทำ พี่ใหญ่รู้ทันน้องทุกเรื่องอีกแล้ว เรียวปากอิ่มเชิดขึ้นเล็กน้อย พี่อยู่กับเรามาตั้งแต่เราเกิด จะไม่รู้ทันได้ยังไง เล่ามาเร็ว ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แต่ก็ไม่อยากให้พี่ปูนเขาไปคนเดียว เพื่อนเฮียแต่ละคนน่ะ มีแต่พวกมาเฟีย เมียรอบเอว ได้ยินว่างานนี้จ้างพริตตี้มาเป็นร้อย ดูแลแขก จูนก็ต้องไปคุมคนของจูนไว้ก่อนแหละค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ชักอยากจะไปด้วยแล้วสิ ไปไหมล่ะคะ ไปแทนจูน และช่วยคุมพี่ปูนให้ด้วย พี่ต้องทำงาน น้องจูนก็เห็น เขาแค่พูดเล่นกับเธอเท่านั้น ถ้าไม่อยากไปก็ไม่เห็นต้องฝืนใจ เชื่อใจพี่ปูนเขาหน่อยสิ เขาไม่ใช่คนเหลาะแหละซะหน่อย จูนเชื่อใจพี่ปูนนะคะ แต่จูนไม่เชื่อใจผู้หญิงพวกนั้นต่างหากค่ะ เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นกับสามีทำให้เธอระแวงผู้หญิงประเภทนั้นมาก เพราะพวกเธออาจจะทำได้ทุกอย่างเพื่อเงิน แม้ผู้หญิงประเภทนี้จะไม่ได้เลวร้ายไปทุกคน แต่เธอก็ไม่รู้ว่าคนไหนดีคนไหนเลว ห่วงสามีก็บอกมาเถอะ ห่วงสิคะ ห่วงมากๆด้วย หมั่นไส้ ภพธรทำเสียงไม่พอใจน้องสาว แต่สีหน้าระบายยิ้ม และเชื่อว่าถ้าเธอปฏิเสธที่จะไม่ไปด้วยจริงๆ สามีของเธอนั่นแหละที่จะไม่ยอม ถ้าพี่ใหญ่ได้รักใครสักคนทั้งหัวใจ พี่ใหญ่ก็จะเป็นแบบน้องนี่แหละค่ะ พี่ใหญ่ก็เคยมีแฟนนะ พี่รู้อยู่หรอก แฟนเหรอคะ แบบนั้นเรียกแฟนเหรอคะ ส่งสายตากันไปมา ยิ้มให้กันไม่ถึงชั่วโมง ก็หิ้วไปนอนด้วยดื้อๆ จีบก็ไม่ได้จีบ ตื้อก็ไม่ได้ตื้อ แบบนั้นเรียกว่าแฟนเหรอคะ หญิงสาวหงุดหงิดใส่พี่ชาย เมื่อคิดถึงอดีตที่แสนจะฟุ่มเฟือยสตรีของเขา เบาๆหน่อยสิ เดี๋ยวคนก็คิดว่าเราเป็นคู่รัก กำลังหึงหวงกันอยู่หรอก ปรามน้องสาวกลัวเสียงหัวเราะ ก็พี่ใหญ่พูดไม่เข้าหูจูนนี่คะ ต่อว่าหน้าหงิกงอ ขอโทษ ขอโทษ พอใจหรือยังครับ คุณน้องสาวสุดที่รัก พี่ชายยีผมน้องสาวที่ไม่ยอมโตสักที ทั้งที่มีสามีมาหลายปีแล้ว ยกโทษให้ก็ได้ เจมิน่าคลี่ยิ้มกว้าง อวดลักยิ้มสวย พี่ใหญ่ขา ครับ ขานรับเสียงยาน เมื่อไหร่พี่ใหญ่จะมีพี่สะใภ้ให้จูนสักทีคะ อายุ 34 แล้วนะคะ พี่เพิ่งครบ 33 ไป2 เดือนกว่าเองนะน้องจูน จะรีบให้พี่แก่ไปไหนเนี่ย ตัวแสบ อ๋อ เหรอคะ หญิงสาวหัวเราะชอบใจที่ได้แกล้งพี่ชาย ตอบจูนมาตามตรงนะคะ ตอนนี้พี่ใหญ่คบใครอยู่หรือเปล่า ไม่ได้คบใครเลย พอมารับช่วงต่อจากคุณพ่อ ก็ทุ่มเทกับงาน จนไม่มีเวลาไปสนใจผู้หญิงเลย มารู้ตัวอีกทีก็อายุ 33 เข้าไปละ ถ้ามีพี่ก็ต้องบอกเราอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ลองคบใครสักคนดูสิคะ ก็อยากจะมองหาใครสักคนอยู่เหมือนกันนะ น้องจูนพอจะมีใครแนะนำให้พี่บ้างไหมล่ะ ภพธรแกล้งอย่างเชิงน้องสาว เผื่อบางทีอาจจะเอ่ยถึงสาวทึ่มคนนั้นขึ้นมา ไม่มีหรอกค่ะ แต่ถึงมีก็ไม่แนะนำ เพราะเรื่องแบบนี้พี่ใหญ่ควรจะใช้ความรู้สึกของตัวเองนำทาง ไม่ใช่ใช้คนอื่นนำทางให้ เหมือนคู่ของเราใช่ไหม แม้จะผิดหวังที่ผิดคาด แต่ก็รู้สึกดีกับสิ่งที่เธอพูด จีบติดเองมันน่าภูมิใจมากกว่าเป็นไหนๆ ใช่ค่ะ พี่ปูนเขายังไม่เคยใช้พี่ใหญ่เป็นสะพานให้เลย ดังนั้นพี่ใหญ่ก็ต้องทำแบบเขาบ้างนะคะ ใช้ฝีมือตัวเองล้วนๆ จ้า แม่คุณทูลหัวของพี่ ดีมากค่ะ และถ้าจีบติดแล้วต้องแนะนำให้จูนรู้จักด้วยนะคะ แน่นอน เขาจะจีบยายทึ่มให้ติดด้วยฝีมือตัวเองล้วนๆ เมื่อถึงเวลานั้น น้องสาวของเขาจะทำหน้าตายังไงนะ ภพธรยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับความคิดของตัวเอง ก่อนจะหุบลงอย่างเซ็งๆ เมื่อนึกถึงคำพูดเธอ ผู้หญิงทึ่มทื่อคนนั้นไม่ชอบคนหล่อ ห้องทำงานของภาสกร ขณะที่ยังนั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานของคุณท่าน สุริสาสะอื้นไห้เบาๆ เช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาเงียบๆ อยากจะพูดอะไรกับท่านบ้าง แต่ลำคอมันมีก้อนแข็งๆขวางอยู่ จนพูดไม่ออก หยุดร้องไห้ได้แล้ว เดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจผิด คิดว่าฉันดุด่าเธอ ภาสกรบอกกับหญิงสาว ที่รับอุปการะไว้ตั้งแต่ยังเด็ก ด้วยน้ำเสียงสุขุม แนนพยายามอยู่ค่ะคุณท่าน หญิงสาวตอบกลับเสียงสั่นเครือ น้ำตายิ่งไหลด้วยความน้อยใจ แนนทำผิดมากเลยเหรอคะ คุณท่านถึงสั่งพักงานแนน ถามเสียงขาดห่วง เธอไม่ผิดหรอก ฉันกับคุณจูนซาบซึ้งในความจงรักภักดีของเธอมากๆด้วย แต่เรามีความเห็นตรงกัน ว่าควรพักงานเธอ ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะหวังดีต่างหาก แล้วภาสกรก็นึกอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยพี่เมีย ฉันรู้ว่าเธอชอบทำงานมาก ไม่อยากอยู่ว่างๆ แต่ฉันขัดคุณใหญ่เขาไม่ได้จริงๆ แล้วเขาเล่นพูดเรื่องนี้ต่อหน้าเมียฉันด้วย ฉันเสียงเดียวจะไปโต้แย้งได้ยังไง คนที่ก้มหน้าก้มตาร้องไห้ เงยหน้าขึ้นมองผู้เป็นนายใหญ่ เรื่องนี้เป็นความคิดของพี่ ของคุณใหญ่เหรอคะ เธอเกือบจะพลั้งปากว่าพี่โฉดออกไป ใช่ เขาตำหนิคุณจูน แล้วก็ตำหนิการกระทำของเราด้วย ว่าไม่คิดหน้าคิดหลัง วิธีแก้ปัญหามีอีกตั้งหลายวิธี ที่ไม่ต้องพาตัวเองไปเสี่ยงอันตราย ควรพักงานให้หลาบจำ คราวหน้าจะทำอะไร จะได้คิดให้มากขึ้น ดูเขาเป็นห่วงเธอมากนะแนน เขาน่ะเหรอคะเป็นห่วงแนน จงใจหาเรื่องแกล้งแนนต่างหากล่ะ เจอกันทีไรก็แกล้งตลอด น้ำตาของเธอแห้งเหือดไปแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ความขุ่นเคืองผู้ชายคนนั้น เขากับเธอจะต้องได้เห็นดีกันแน่ คอยดูเถอะ เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก ฉันรู้สึกได้ว่าเขาเป็นห่วงเธอจริงๆ ภาสกรสังเกตอาการของหญิงสาว รู้สึกเหมือนเธอไม่ได้คิดอะไรกับฝ่ายชาย แต่เขาอาจจะดูผิดไปก็ได้ รอดูต่อจากนี้ไปอีกสักหน่อยก็แล้วกัน ดูว่าพี่เมียเขาจะสานต่ออย่างไร